สวัสดีครับทุกคนผมแซมเองนะ คลิปนี้แซมจะมาแนะนำโกดังที่เทพารักษ์กันบ้างนะครับผมว่าตอนนี้โกดังเทพารักษ์มีรถอะไรจอดกันบ้างนะครับแต่ว่าจะเป็นภาพรวมๆนะครับจะไม่ได้รีวิวทุกคันแต่ว่าจะเน้นในส่วนของ Toyota Altis แล้วก็ในส่วนของ Toyota Prerunner Revo นะครับยกสูงสี่ประตูที่มีการปรับลดราคาลงมานะครับผม มาเดี๋ยวเริ่มจากในส่วนของตัวทางเข้าก่อนเลยนะครับผมวิธีการมาโกดังเทพารักษ์นะครับไม่ยากนะครับผมข้างหน้าของแซมเนี่ยตรงนี้นะครับด้านหน้าแซมเนี่ยจะเป็นในส่วนของ ถนนเทพารักษ์นะ ก่อนถึงสี่แยกคลองขุดนะครับ ในด้านหน้าแซมเนี่ย อันนี้คือสี่แยกคลองขุดนะครับโฟกัสหน่อย อ่าเนี่ยครับคือสี่แยกคลองขุดนะครับผม ก่อนถึงประมาณร้อยเมตรนะครับ จะอยู่ซ้ายมือเลยติดกับในส่วนของนี่ครับธนาคารกรุงเทพนี่ก่อนถึงธนาคารกรุงเทพนะครับ โกดังเทพารักษ์อยู่อยู่ซ้ายมือ วิธีสังเกตง่ายๆนะครับผม จะมีพี่วินอยู่ข้างหน้าโกดังเทพารักษ์นะครับ รั้วสีขาวๆอ่ากำแพงสีขาวรั้วสแตนเลสนะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่จะมีพี่วินอยู่นี่ครับ รั้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้เราเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย นะครับผมนี่เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะครับผมอยู่ด้านหน้านี้เลย นะครับอย่างสี่แยก คลองขุดเนี่ยถ้าขวามือเลี้ยวขวาไปเนี่ยจะไป มูลนิธิปอเต็กตึงไปกิ่งแก้วถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยจะไปในส่วนของตัวบางปูนะครับหาไม่ยาก ถ้ามาไม่ถูก ส่วนตัวหาแซมครับเดี๋ยวแซมแชร์โลไปให้นะ เยื้องๆโกดังก็จะเป็นบิ๊กซีบางพีนะครับผมหาไม่ยากมา เริ่มเข้าเลยดีกว่าข้างใน นะครับผมมาด้านในเลย ก็มีนะรปภคอยในส่วนของดูแลความเรียบร้อยนะเดี๋ยวนี้ ขวามือของแซมก็จะเป็นในส่วนของรถที่เตรียมจะเก็บงานเอารถไปสปาอะไรให้เรียบร้อยนะตรงนี้ขายหมดแล้วนะครับตรงนี้ขายหมดแล้ว นะ แล้วก็ในส่วนของโซนตรงนี้จะเป็นโซนจอดรถของ ของคนที่มาติดต่อก็ดีหรือของเซลล์ก็ดีนะ แต่ว่าตรงนี้มาแนะนำคันนี้ก่อนเลยนะครับคันนี้จะเป็นในส่วนของตัว Toyota ตัว Smart Cab นะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะหน้าหล่อ นะครับตัวนี้หน้าหล่อ เป็นเกียร์ธรรมดาหก สปีดนะครับเป็น Smart Cab ตัวเตี้ยแบบมี Carryboy นะครับมี Carryboy จดลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วเลขไมล์ สี่หมื่นห้าพัน นะครับสำหรับคันนี้ราคา สี่ สี่กลางนะครับคันนี้ปี ยี่สิบเอ็ด หน้าหล่อหน้าปัจจุบันเลยนะครับนี่ นี่ใครสนใจก็ ดูกทไว้เลยนะครับเลขไมล์ สี่หมื่นห้าพัน นะครับผมเกียร์ธรรมดาสี่กลางครับผม มา ตรงนี้จะเป็นรถของ อ่าผู้มาติดต่อนะครับ รถขายจะเป็นคันนี้นะครับนี่ แนะนำอีกคันหนึ่งจะเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะครับผม คันนี้เลขไมล์อยู่ เก้าหมื่นสี่พัน นะครับแซมแนะนำคันนี้เลขไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน ดูภายในนี่ยังไม่ได้เก็บงานนะ ดู สวยงามเลย นี่ครับเลขไมล์ เก้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เท่านั้นนะครับ อยู่ สี่แสนนิดๆนะครับ สี่แสนนิดๆนะครับผม ราคายังไงคุยกับแซมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อรองยังไงนะครับ คุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่าเข้ามาหาแซมได้เลยนะครับ ตัวนี้ เราก็จะมีแนะนำอีกตัวหนึ่งจะเป็นในส่วนของ อัลติสโฉมใหม่แล้ว ปี สิบเก้า นะครับผม อัลติสโฉมใหม่แล้วปี สิบเก้า คันนี้เลยกทสามสองศูนย์ศูนย์นะครับผม อันนี้คือโฉมใหม่หน้าใหม่ อันนี้คือหน้า Minor Change หน้าเก่านะ ปีเดียวกันอ่ะคนละปีนี่ปี สิบเก้า อันนี้ปี สิบแปด นะครับ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะ แนะนำครับ คันนี้แนะนำเลย ภายในก็ต่างกันแล้ว ภายในปี สิบเก้า เนี่ยจะเป็นนี่ครับ ลูกค้าเห็นไหมครับ เป็น two-tone นะ เป็นสีครีม ตรงนี้ครีม นี่ก็ครีมตัดกับ สีเทามืดๆนะครับผม พวงมาลัยก็เป็น multifunction เหมือนกันนะครับ หน้าจอจะเป็นลักษณะแบบนี้ คันนี้เลขไมล์น้อยมาก หนึ่งหมื่นห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ราคา ห้าแสนห้าหมื่น เท่านั้น ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับดูท้าย นะครับ ตูดก็คือเลยคนละอย่างกันเลยเห็นไหมครับ คันนี้แนะนำครับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ไมล์แท้นะครับ มีประวัติเข้าศูนย์แน่นอนลูกค้าไม่ต้องกังวลว่า เอ้ย ทำไมรถ สี่ ปี ห้า ปี ไมล์มันวิ่งแค่หมื่นโลเท่านั้นเอง ไมล์แท้แน่นอนครับ ก็คือหน่วยงานหนึ่งเนี่ยเขาเช่ากับแซมไปที สิบถึงยี่สิบ คันเนี่ย เขาก็ไม่ได้วิ่งครบทุกคันนะครับ ถึงงบประมาณการเช่าของเขาก็คือต้องเช่าถึงงบของเขาอะครับ พอเช่าปุ๊บ เช่าไปสี่ ยี่สิบ สามสิบ คัน คนที่วิ่งก็ก็อาจจะสมมติถูกใจคันนี้วิ่งประจำก็คือจะไม่สับเปลี่ยนหมุนเวียนคันไหนละเพอเอิญคันนี้มันตกก็คือคนที่ใช้อยู่เนี่ยก็วิ่งไม่ได้ประจำมันก็จะจอดอยู่แต่ไมล์แท้แน่นอนไม่มีกอไมล์แน่นอน สงสัยยังไงแซมมีประวัติเข้าศูนย์ให้นะ ไม่ต้องกังวลนะ นะครับผมมาฝากไว้ด้วย ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ อัลติส หนึ่งจุดหก จี ปีปี สิบเก้า นะครับ ต่อมาคันนี้ครับผมจะเป็นปี สองพันยี่สิบ เป็นหน้าหมูป่านะ คันนี้หน้าหมูป่าแล้วเฟี้ยวๆเลย เป็นหนึ่งอ่า สองจุดสี่ ตัว อ่า ไอ้สองจุดอ่า สองจุดสี่ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ โฟร์ wheel ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์แสนสอง ราคาอยู่ หก กลางๆนะ หก กลางๆนะครับสำหรับตัวนี้ หก กลางๆนะ นี่ ก็ชัสซีก็ประมาณนี้สวยๆ คมๆนะ สี่คูณสี่ diff lock นะครับผมมา นี่สี่กลางๆนะ แล้วก็ จะพามาดูอีกตัวหนึ่งที่มีราคาปรับลงมาก็คือเป็นกลุ่มนี้ครับ สี่ประตู Prerunner เกียร์ออโต้เครื่อง สองจุดสี่ อี นะครับผมปรับราคาลงมาครับเหลือ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ จะมีทั้งแบบตัวนี้ไม่มี Carryboy นะจะมี Carryboy ก็มีขายเราขายราคาเท่ากันนะ เลขไมล์ตอนนี้ถ้าเป็นแบบกลุ่ม ไม่มี Carryboy เนี่ยเลขไมล์หลักหมื่นอาจจะ เจ็ดแปดหมื่น ยังพอมีอยู่นะแต่ถ้าเป็นกลุ่มที่มี Carryboy เนี่ยเลขไมล์จะมีแล้วจะมีอยู่ก็คือแสนต้นๆแสนหนึ่งแสนสองแสนสามนะ จะเป็นหน้าตาเป็นแบบประมาณนี้มาเดี๋ยวพาไปดู นี่เป็นหน้า Z Edition นะครับผมทั้งคู่เลย นะครับผมเดี๋ยวแซมพาไปดูเป็นแบบไม่มี Carry อ่าแบบมี Carryboy บ้างว่าเหลือกทอะไรบ้างแล้วเลขไมล์อยู่ราวๆเท่าไหร่นะอย่างสองคันนี้เท่ากันห้าสองเก้าครับไม่มี Carryboy นะครับผม นี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะ อีกคันหนึ่งเช่นกันนะครับผม ก็จะมีในส่วนของแวะตรงนี้นิดนึงจะมีตัว Vios ที่จะแนะนำนะครับ Vios หนึ่งจุดห้า ตัว E ปี สองพันสิบแปด นะครับผม เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน นะ ราคาแซมเปิด สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับผมนี่ ตัวนี้นะครับผม คันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ ก็เลยอาจจะดูเลอะนิดนึงนะครับผม สวยครับ คันนี้แซมดูแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ราคา สามแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ มา ต่อมาเนี่ยอย่างเงี้ยครับที่แบบมี Carryboy เนี่ยครับลูกค้าเห็นแบบมี Carryboy เลขไมล์ก็ หนึ่งแสน ต้นๆเหมือนกันครับ ราคา ห้าสองเก้า นะครับผม ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท มาดูไปเรื่อยๆ เนี่ยอย่างคันนี้รถก็เพิ่งเข้ามา เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ก็ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม มา ตัวขายดิบขายดีครับโม่งน้อยคอยรัก หมดแล้วหมดแล้วนะครับหมดแล้วโม่งน้อยคอยรักหมดแล้วนะครับผมมาตัวนี้บ้างกทสองศูนย์หนึ่งเก้าเลขไมล์แสนสองครับตัวนี้รถสวย ราคาห้าสองเก้านะห้าสองเก้า ลูกค้าดูกทไว้ครับนี่ดูภายในก่อน เห็นไหมครับภายในเป็นเบาะผ้าก็นี่ครับ แสนสองหมื่นหกพัน ห้าสองเก้านะครับผม ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม เนี่ยอย่างคันนี้ก็ยังว่างอยู่เป็นแบบไม่มี Carryboy นะครับผม นี่นะ ไม่มี Carryboy นี่ก็โม่งน้อยอันนี้คือติดจองหมดแล้วนะครับโม่งน้อยคอยรักนะครับผม แล้วก็จะมีตัวนี้จะเป็นในส่วนของ เครื่อง สองจุดแปด เกียร์ออโต้ตัวนี้นะครับแต่ว่าขับสองนะคันนี้ขับสอง ปีสิบแปดขับสองตัว สองจุดแปด จี นี่ครับสังเกตจากไฟหน้าได้เลย จะเป็นแบบนี้แล้วก็โลโก้เขาจะมีตรงด้านนี้ราคาก็อยู่หก หกขึ้นไปเลขหกนะครับผมแต่หน้าเหมือนกันแต่ไฟคนละดวงคนละแบบนะครับผม แล้วก็จะมีคันนี้เช่นกันครับคันนี้หน้านานละ ปีสิบเจ็ดเป็นเกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel นะครับผมเลขไมล์รู้สึกจะ หลักหมื่นหรือว่าแสนนิดๆราคาไม่แพงครับคันนี้เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็ ส่วนตัวมาหาแซมได้ครับ เดี๋ยวแซมเช็คราคาให้อีกครั้งหนึ่งแซมจำราคาไม่ได้แล้วปีสิบเจ็ดเกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel นะ เป็นหน้าในส่วนของหน้า รีโว่นะครับยังไม่ให้หน้า Z นะครับผม มา ต่อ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  ก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมีจอดในส่วนของ อัลติส ก็ เยอะนิดนึงสองคันนี้จะเป็น หนึ่งจุดแปด อี นะครับ อัลติส สอง สองคันนี้สองคันนี้ หนึ่งจุดแปด อี คันนี้เลขมาอยู่เจ็ด เจ็ดถึงแปดหมื่นอันนี้แสนกลางๆนะครับราคาไม่เท่ากันนะ นี่นะครับผม ราคาอยู่ราวๆสี่นิดๆนะครับ หนึ่งจุดแปด อี นะครับผม นี่อย่างคันนี้ก็อีกเช่นกันนะครับ สามเก้าหนึ่งสาม นี่ก็เลขไมล์แสนขึ้นเหมือนกันนะครับมาเดี๋ยวแซมลองดูไม่แน่ใจว่าแบตหมดหรือเปล่าเป็นแบบไม่มีแครี่บอยนะครับผม อ่า นี่ครับอย่างเงี้ยคันนี้แสนสอง ภายในก็ยังสะอาดสวยงามนะครับแสนสองก็ราคาห้าสองเก้าก็คือตอนนี้พูดง่ายๆเลยคือถ้าเป็นตัว สี่ประตู ยกสูงเกียร์ออโต้ปีสองพันสิบแปดเครื่อง สองจุดสี่ อี เนี่ยเป็นราคาเลยครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ถ้าเลขไมล์หลักหมื่นจนถึงแสนต้นๆเนี่ยห้าสองเก้าหมดเลยไม่ข้ามแสน แสนห้า ราคาห้าสองเก้าหมดเลยเนี่ยอย่างสองคันนี้ก็ อยู่เลขไมล์แสนต้นๆเหมือนกัน เช่นนี้เหมือนกันครับก็คันนี้เหมือนกันแต่ ก็ ห้าสองเก้านะครับผม มา สองจุดแปด เราก็มีนะครับตัว โฟร์ wheel ก็คือตัวนี้ นะครับ สองจุดแปด จี โฟร์ wheel ปีสิบแปดนะครับผม เป็นตัว G คือตัวท็อปสุดนะ อ่า อย่างคันนี้ก็เลขไมล์ เก้าหมื่นเก้าพัน ก็ราคาเอ่ออยู่เจ็ดต้นๆนะครับผมเจ็ดต้นๆเพราะว่าเป็น โฟร์ wheel แล้วก็เป็นเครื่อง สองจุดแปด จี ถ้าเครื่อง สองจุดแปด เนี่ยจะได้อยู่ที่แรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะ แต่ถ้าเป็นเครื่อง สองพันสี่ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับผม จะแตกต่างม้า ยี่สิบเจ็ด ตัวนะ นะครับผม นี่ก็โม่งติดจองหมดครับโม่งน้อยคอยรักรถไม่มีแล้วครับ ไวจริงๆที่นี่มาเร็วไปเร็วแน่นอน ที่นี่ความไวเป็นเรื่องของปีศาจจริงๆนะครับ ลูกค้าออนไลน์จองออนไลน์มาเยอะเลยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังที่ไม่เห็นรถนะครับผมถ้าใครถูกใจคันไหนเนี่ย เดี๋ยวแซมเช็คราคาให้อีกทีหนึ่งนะครับผมมาอีกคันนี้แนะนำอีกเช่นกัน ทะเบียน หกสามสองสาม นะครับเป็นแบบมีแครี่บอยแล้วนะครับผมปีสิบแปดเช่นกัน นะอะลองดูสิ ลองมุดดูนะครับ ช่วงล่างสวยๆแบบนี้นะครับ ดูชัดซี เห็นไหมครับ เนี่ย กิฟเลย เนี่ยโอ้โห น้องๆป้ายแดงเลยนะครับมาดูในส่วนของเลขไมล์กันบ้างสำหรับคันนี้ มา เลขไมล์แสนสามครับผม ราคาห้าสองเก้านะครับ เป็นราคาเดียวกันทั้งหมดนะครับปรับราคาลงมาแล้วนะห้าสองเก้า นะ หน้าตาก็แบบนี้ตัว Z Edition นะ ห้าสองเก้าคันนี้ก็สวยแนะนำครับเลขไมล์แสนสองแสนสามรถห้าหกปีถือว่าวิ่งไม่เยอะเลยนะครับวิ่งปกติ เครื่อง Toyota เกียร์ Toyota ไม่ต้องห่วงอยู่ครับเรื่องความทนทานเนาะ นะครับผม มา ต่ออีกสักแถวหนึ่งจะได้ไม่นานจนเกินไปนะครับ อึ๊บมา ก็จะมีในส่วนของสี่ประตูเกียร์โต้ อยู่ประมาณ สามสี่ คันที่แบบมีแครี่บอยนะครับที่แซมจะ ขออนุญาตแนะนำ ก็จะมีคันนี้อีกหนึ่งคัน อ่าลูกค้าจำกทไว้นะเผื่อคันไหน ลูกค้าชอบกทก็เดี๋ยวแซมส่งรูปส่วนตัวให้หกสองเก้าเจ็ดเป็นแบบไม่มีแครี่บอย นี่นะครับผมไม่มีแครี่บอย นะครับผมอุ้ย เดี๋ยวนะฮะ โอเคเอาใหม่ภาพมันล้มนิดนึงขออภัยด้วย นะครับผม มาถัดมาก็จะมีอีกคันหนึ่งเช่นกันครับ อ่ากทนี้ สามเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับก็ไม่มีแครี่บอยนะครับผม มา แล้วก็แซมเห็นรถสวยๆแวบๆจอดหมกไว้อยู่อีกคันหนึ่งเช่นกันนะ เผื่อใครหาแคมรี่อยู่ จะเป็นตัวนี้ตัวนี้ แต่ว่าต้องแจ้งก่อนคันนี้ รถ สวยเลยแต่ว่า มีไม่แน่ใจว่ายังว่างอยู่หรือเปล่านะครับเป็น สองจุดห้า ตัว G นะครับผมปี สิบเก้า เลขไมล์รู้สึกจะ หกหมื่น หรือไงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวแซมเช็คก่อนว่าว่างไหมเนาะลูกค้าดูกทไว้ก่อนเนาะ นี่ ตัวนี้ เก้าสามเจ็ดเก้า เป็น สองจุดห้า นะ สองจุดห้า ตัว G ปี สิบเก้า ครับหน้าใหม่ละสีขาวมุกด้วยหายาก นะครับ เดี๋ยวดูเลขไมล์หน่อย เลขไมล์หกหมื่นเท่านั้น หกหมื่นสามพัน เลขไมล์หกหมื่นสามพันเนี่ยครับตัว G สองจุดห้า จะได้ซันรูฟ ภายในเป็นเบาะดำนะเบาะหนังดำ ก็เดี๋ยวแซมเช็คก่อนว่าว่างไหมนะ สองจุดห้า ตัว G นะครับผม สวยครับคันนั้นแซมรับรองว่าสวยเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดใครหาอยากหาแคมรี่ที่ราคา ไม่ข้ามเลขห้านะครับก็จะแซมจะมีแนะนำตัวนี้ก็คือ ปี สองพันสิบหก นะครับผมสีออกสีบลูไมก้านะ ปีสิบหกเลขไมล์อยู่ที่แสนเจ็ด นะครับผมนี่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ราคาอยู่สีกลางๆนะครับผมสีกลางๆนี่ แต่หน้าแบบนี้นะ ราคาไม่ข้ามเลขห้านะครับปี สองพันสิบหก สองจุดศูนย์ จี นะครับเครื่อง สองพัน ตัวท็อปนะ โอเค ก็ประมาณนี้ มี ซี อาร์ วี คันหนึ่งหลุดเข้ามานะครับผม รถตู้ของแซมตอนนี้นะครับเดินผ่านแล้วไหนๆก็เดินผ่านแล้วรถตู้ของแซมตอนนี้ก็คือจะมีในส่วนของ ตัวโม่งใหญ่ เป็นทั้งมีทั้งเกียร์ธรรมดาทั้งเกียร์ออโต้นะครับโม่งใหญ่ นะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของตัว สีขาวก็มีนะครับ นี่คันนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับสี่ประตูเกียร์ออโต้กทนี้ก็ว่าง นะครับผมถ้าเป็นแบบมีเคลลี่บอยตอนนี้เลขไมล์ต่ำกว่าแสนเนี่ยหายากแล้วครับอาจจะไม่มีแล้ว นะครับผมมีแต่แสนต้นๆนี่ครับก็เป็นอีกคันหนึ่งที่ว่าง หกสามสองเจ็ดเนี่ยครับ สี่ประตูแคลรี่บอยนะครับผม เนี่ยครับนี่ก็เป็นอีกคันหนึ่ง สองหนึ่งหกห้านะครับผม สองหนึ่งศูนย์ศูนย์มีหลายคันให้เลือกอยู่นะครับผมสำหรับสี่ประตู เกียร์ออโต้นะครับผม อลองดูภาพรวมๆหน่อยที่โกดังเทพารักษ์นะครับ อึ๊บ อ่ะ นี่ครับมันก็ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยรถนะครับผม อยู่สี่แยกคลองขุดนะครับผมสำหรับโกดังเทพารักษ์นะครับผม ทุกคันที่แซมบอกนี่ราคาเงินสดไม่มีเก็บแวตไม่มีบวกแวตแล้วนะ ดูนะครับไม่มีเก็บแวตใดๆเพิ่มเติมเลยสักบาทเดียวแถมฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ให้อีกนะฟรีโอนให้ด้วย ไม่มีแวตแต่ฟรีโอนให้อีกโอ้สุดไปเลยนะครับผม โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับผม เออเดี๋ยวแซมพาไปดูในส่วนของ ตัวนี้นิดนึงในส่วนของการล้างรถหน่อยการสปา นะครับผมแซมก็จะทำอยู่ที่ บางพีตรงนี้ครับโกดังบางพี รับรองว่าสวยทุกคันแน่นอนใหม่ๆทุกคันนะครับผม ขออนุญาต อีกนิดนึง มา จะมีคันหนึ่งที่แซมเตรียมส่งมอบวันอาทิตย์นี้ละนี่คันนี้ กำลังทำความสะอาดอยู่เนี่ย ลูกค้าลองดูถึงจะมุดเข้าไปข้างใต้เลยเห็นไหมครับ นี่ ดูเนียบไม่เนียบเนี่ยครับเนี่ยมุดไปเลย เห็นไหมครับ ถึงจะมุดไปเลยทำความสะอาดล้ออะไหล่ช่วงล่างดู โอ้โหดูขนาดฝาถังน้ำมันยังทำความสะอาดเลยครับเนี่ยดู นิ่งๆเลยนะครับ นี่ ดูทำความสะอาดล้ออะไหล่อยู่ นี่ครับรับรองว่าสวยดูคัสซี อ่าเห็นไหมครับ ทำความสะอาดสวยงามมาก ก็ทำก็จะทำที่นี่แหละครับ นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้สำหรับแซมนะครับผม ก็ใครจะมาดูรถที่เทพารักษ์ก็มาไม่ถูกยังไงโทรหาแซมได้เลยนะครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับผมเบอร์เดิมเบอร์เดียวแน่นอนนะครับผม ถ้ามาเทพารักษ์ดีครับมีรถจอดในร่มลูกค้าไม่ต้องร้อนนะครับผมเหมือนแสมขาวแสมขาวร้อนนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดใครสะดวกที่แสมขาวก็ได้ครับบอกแซมล่วงหน้าก่อนจะมีเทแสมขาว บางพิอ่าที่เทพารักษ์แล้วก็ในส่วนของตัว บางนานะ ก่อนเข้ามาโทรหาแซมล่วงหน้าก่อนหนึ่งวันนะครับผม คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่แนะนำเลขไมล์ เก้าพัน แต่แซมแจ้งก่อนคันนี้ในส่วนของ พวงมาลัยจะมีการ ถลอกนิดนึง นะครับแต่ว่าคันต้นคลิปเนี่ยสวยกว่าเลขไมล์มากกว่าประมาณ ห้าพัน คันนี้เลขไมล์ เก้า เก้าพันสี่ นะครับผมสำหรับคันนี้ เก้าพันสี่ เก้าพันห้า นะครับผมโอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้แซมหน่อยนะ ขออนุญาตฝากเบอร์โทรอีกครั้งครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองครับผม โอเคไปแล้วสวัสดีครับผม